การวิเคราะห์ธุรกิจบริการบริษัทในต่างประเทศ Qatar Airways Qatar Airways ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม และเริ่มให้บริการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ภายใต้การสนับสนุนจากรัฐบาลประเทศกาตาร์ โดยมีเป้าหมายเพื่อยกระดับการเดินทางของประเทศในระดับโลกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ได้มีการปรับโฉมใหม่ทั้งหมดภายใต้การนำของ ซี อี โอ แอกบา อัลเบเกอร์ ซึ่งเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาให้สายการบินกลายเป็นหนึ่งในสายการบินหรูระดับ ห้า ดาวที่ได้รับการยอมรับทั่วโลก Qatar Airways มีชื่อเสียงด้าน การบริการลูกค้าแบบหรูหรา ความตรงต่อเวลา เทคโนโลยีและเครื่องบินรุ่นใหม่ สนามบินต้นทางอย่าง Hamad International Airport ที่ได้รับรางวัลอันดับต้นๆของโลก วิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนโอกาสและอุปสรรคของ Qatar Airways จุดแข็ง Strength ได้รับรางวัล สายการบินที่ดีที่สุดในโลก หลายปีซ้อน Skytrax มีบริการชั้น Business Class และ First Class ระดับหรูฝูงบินใหม่ประสิทธิภาพสูงบริการบนเครื่องและภาคพื้นดินระดับพรีเมียม สนามบิน Hamad International Airport เป็นฮับที่มีศักยภาพ จุดอ่อน Weakness ต้นทุนการดำเนินงานสูงจากการเน้นคุณภาพพึ่งพาตลาดระหว่างประเทศมากกว่าภายในประเทศมีข้อจำกัดทางการเมือง ภูมิศาสตร์ในตะวันออกกลาง โอกาส Opportunity การขยายเครือข่ายพันธมิตร Oneworld Alliance เติบโตของการเดินทางธุรกิจและท่องเที่ยวหรูนวัตกรรมเทคโนโลยีเพื่อยกระดับบริการความต้องการประสบการณ์พิเศษจากผู้โดยสาร อุปสรรค Threat การแข่งขันจากสายการบินตะวันออกกลางอื่น เช่น เอมิเรตส์ เอติฮัด ราคาน้ำมันที่ผันผวนความไม่แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาค ความผันผวนจากโรคระบาดหรือภาวะฉุกเฉินระดับโลก ด้วยจุดแข็งด้านการบริการระดับโลก และการเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมการบิน Qatar Airways ไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่ความหรูหราและความสะดวกสบายบนเครื่องบินเท่านั้น แต่ยังมุ่งมั่นพัฒนา ประสบการณ์แบบไร้รอยต่อ ให้กับผู้โดยสารในทุกจุดสัมผัส ตั้งแต่ก่อนขึ้นเครื่องระหว่างเที่ยวบินและหลังลงจอดในการพัฒนาการบริการที่สะท้อนแนวคิดเชิงนวัตกรรมและความใส่ใจในผู้โดยสารอย่างแท้จริง การพัฒนาบริการรับส่งผู้โดยสารถึงสนามบิน Premium Airport Transfer Service มอบความสะดวกสบายตั้งแต่ก่อนออกเดินทางด้วยบริการรับส่งผู้โดยสารถึงสนามบิน Door to Door Service โดยใช้ระบบจองล่วงหน้าผ่านแอปพลิเคชันของสายการบิน พร้อมการจัดรถยนต์ระดับพรีเมียมที่มีความปลอดภัยสูง และพนักงานขับรถที่ผ่านการอบรมเฉพาะทาง เพื่อสร้างประสบการณ์แบบไร้รอยต่อ Seamless Journey ตั้งแต่บ้านจนถึงเครื่องบินสอดคล้องกับแนวคิดการให้บริการที่เน้นความครบวงจรการพัฒนาผู้ช่วยส่วนตัวสำหรับการสั่งอาหารและของทานเล่นบนเครื่องบินยกระดับประสบการณ์ผู้โดยสารผ่านการนำระบบผู้ช่วยดิจิทัล เอ ไอ Based Digital Assistant มาให้บริการแบบเฉพาะบุคคล Personalization โดยผู้โดยสารสามารถสั่งอาหารและของว่างผ่านหน้าจอหรืออุปกรณ์พกพาได้ตลอดเวลา พร้อมระบบจดจำเมนูโปรดจากข้อมูลการเดินทางที่ผ่านมา เพื่อเพิ่มความสะดวกและความพึงพอใจตลอดเที่ยวบิน ทั้งยังลดภาระงานของลูกเรือและเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการในเที่ยวบินและการใช้ระบบเลขแทร็กเพื่อติดตามกระเป๋าสัมภาระ พร้อมสายคล้องกระเป๋าอัจฉริยะเพิ่มความโปร่งใสและสร้างความมั่นใจให้ผู้โดยสารด้วยระบบติดตามสัมภาระแบบเรียลไทม์ Real Time Baggage Tracking โดยใช้เลขแทร็กเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันของสายการบิน พร้อมสายคล้องกระเป๋าแบบอัจฉริยะที่ฝัง คิว อาร์ Code หรือตัวส่งสัญญาณ อาร์ เอฟ ไอ ดี ช่วยให้ผู้โดยสารสามารถตรวจสอบสถานะกระเป๋าได้ทุกขั้นตอน ลดปัญหากระเป๋าหายและเพิ่มความไว้วางใจในคุณภาพการบริการ ในธุรกิจบริการระดับพรีเมียม โดยเฉพาะสายการบินการดึงดูดลูกค้าใหม่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้น แต่การรักษาความภักดีของลูกค้าเดิมต่างหาก คือหัวใจสำคัญที่ขับเคลื่อนความยั่งยืนของแบรนด์กาตาร์แอร์เวย์ในฐานะสายการบินที่ได้รับการยกย่องด้านความเป็นเลิศในการบริการ ได้แสดงให้เห็นว่าการดูแลลูกค้าเก่าไม่ใช่เพียงการให้สิทธิพิเศษทั่วไป แต่คือการออกแบบประสบการณ์เฉพาะบุคคลที่สร้างคุณค่าทางอารมณ์อย่างแท้จริง ด้วยแนวทางที่มุ่งเน้นลูกค้าเป็นศูนย์กลาง บวกกับการใช้เทคโนโลยีและข้อมูลอย่างชาญฉลาด ทำให้สายการบินสามารถเสริมสร้างความสัมพันธ์กับผู้โดยสารให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นต่อไปนี้คือ กลยุทธ์แนวทางการรักษาลูกค้าเก่า ที่สามารถต่อยอดจากจุดแข็งของแบรนด์และตอบสนองความคาดหวังของผู้โดยสารในยุคใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ หนึ่ง การพัฒนาระบบสมาชิกสะสมแต้มและสิทธิประโยชน์แบบแบ่งระดับ Tier-Based Loyalty Program สร้างระบบสมาชิกที่ให้รางวัลตามระดับการใช้บริการ เช่น Silver Gold Platinum โดยลูกค้าที่ยิ่งเดินทางบ่อยยิ่งได้รับสิทธิพิเศษมากขึ้น เช่น การอัปเกรดที่นั่งห้องรับรองพิเศษบริการโหลดสัมภาระฟรี หรือการรับส่งสนามบินสิ่งนี้ช่วยกระตุ้นให้ลูกค้าเดิมมีความภักดีและอยากใช้บริการซ้ำสอง การให้บริการเฉพาะบุคคล Personalized Service ผ่านข้อมูลพฤติกรรมนำข้อมูลจากการใช้งานของลูกค้ามาวิเคราะห์และนำเสนอการบริการที่ตรงใจ เช่น เสนอเมนูอาหารที่เคยเลือกเส้นทางโปรด การเลือกที่นั่งอัตโนมัติหรือส่งโปรโมชั่นเฉพาะบุคคล สิ่งเหล่านี้ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าแบรนด์จำเขาได้ และให้ความใส่ใจเป็นพิเศษ สาม การสร้างความสัมพันธ์เชิงอารมณ์และการสื่อสารอย่างสม่ำเสมอ Emotional Connection and Engagement รักษาความสัมพันธ์กับลูกค้าเก่าผ่านการสื่อสารแบบไม่ขายตรง เช่น ส่งข้อความอวยพรวันเกิด การเชิญเข้าร่วมกิจกรรมพิเศษ การมอบของขวัญเล็กๆจากแบรนด์หรือสื่อสารข่าวสารใหม่ๆก่อนใครเพื่อให้ลูกค้ารู้สึกผูกพันกับแบรนด์มากขึ้น และไม่เปลี่ยนใจไปใช้บริการของคู่แข่ง กาตาร์แอร์เวย์ไม่ได้เป็นเพียงสายการบินที่ประสบความสำเร็จในระดับโลกจากมาตรฐานการบริการที่ยอดเยี่ยมเท่านั้น แต่ยังเป็นต้นแบบในการยกระดับประสบการณ์ของลูกค้าอย่างต่อเนื่อง ผ่านการพัฒนาเทคโนโลยีการออกแบบบริการเฉพาะบุคคลและการสร้างความสัมพันธ์เชิงอารมณ์จากจุดแข็งในด้านแบรนด์ เทคโนโลยีและความเข้าใจลูกค้าทำให้สามารถต่อยอดสู่ สาม แนวทางการบริการใหม่ได้แก่ผู้ช่วย เอ ไอ สำหรับการสั่งอาหารบนเครื่องระบบติดตามกระเป๋าอัจฉริยะบริการรับส่งสนามบินระดับพรีเมียมรวมถึงการรักษาลูกค้าเก่าผ่านกลยุทธ์ที่เน้นความภักดี ความเป็นส่วนตัวและความสัมพันธ์ระยะยาวซึ่งล้วนเป็นหัวใจของการสร้างความแตกต่างในตลาดที่แข่งขันสูง ดังนั้นการเรียนรู้จากแนวทางของกาตาร์แอร์เวย์ไม่ใช่เพียงการให้บริการที่ดี แต่คือการออกแบบประสบการณ์ที่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าอย่างลึกซึ้งและยั่งยืน ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ครับ